ครับ สวัสดีครับกับพี่อุ๊บวิริยะจากช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ เช้านี้ที่กกอกนะฮะที่ร้านกาแฟกกอกของน้องกิและคุณนิวนะครับ น่ารักมากเลยครับณสถานที่แห่งนี้นะฮะคือสวนยางพารานะฮะของคุณกิและคุณนิวนะเราจะทำเป็นรันเวย์ในการที่จะเดินแบบในวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับ กับกกอก Family Fashion Week นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เดินกันมาครับบรรยากาศดีมากเลยแบบโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ยังไม่มีใครทำในประเทศไทยนะว่า
ค่ะ
เราจะเป็นใช้สวนยางพาราเป็น location เป็น background ในการที่จะเดินแบบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดพิเศษอีกหน่อยฝรั่งต้องมาทัวร์ลงแน่นะครับ
ค่ะ
Everywhere every day is my runway อุ๊บโมเดล Thailand โอเค
<laughs> เดี๋ยวดูคร่าวๆนะคะ นี่
ปึ๊บเห็นเป็นไง
สวยค่ะพี่อุ๊บสวยค่ะ
สวยมากเลยครับ
ครับพบกัน 12 ธันวานี้แน่นอนเลยนะครับ สวยมากเลยนะอ่ะซูมไปไกลๆเลยครับยาวๆเลยนะครับ พี่อุ๊บเดินยาวเลย
<laughs> ขนาดเจ็บเท้านะคะเนี่ยยัง
ครับไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บนะคะ
กกอก Family Fashion Week นะครับ 2020 นะครับ โอ้โห เป็นไงครับ location สวยไหมครับ รับรองตื่นตาตื่นใจแน่นะครับ เตรียมพบกับปรากฏการณ์มหัศจรรย์ครั้งแรกของกกอกที่พี่อุ๊บและครูชาไทยจะยกรันเวย์จากกรุงเทพมา mix and match ผสมผสานกับกกอกที่นี่นะฮะรับรองตื่นตาตื่นใจแน่ๆนะฮะกับชาวกกอกเป็นครั้งแรกที่จะมีแฟชั่นโชว์นะครับ ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ ดูเป็นไงครับ
นี่สวยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มองมุมสูงนี่ยิ่งสวยเลยนะคะพี่อุ๊บ
ดีมากอากาศดีมากเลยนะครับ ตายแล้วอีกหน่อยเกิดฝรั่งมาจัดงานโอ้เท่เลยนะครับท่าน
เรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะถ่ายไปให้แฟน
ของพี่อุ๊บเมมเต็มนะครับ
เดี๋ยว ดูมาเรียบร้อยแล้วนะ
เมมเต็ม
รูปเยอะใช่ไหม
คะ
รูปเยอะ
ก็จะใช้สถานที่สวนยางของ
ก็เลยพี่ลบ
อย่าเพิ่งไปลบนะครับตัวนี้
ร้านกาแฟกกอกนะคะนี
โอเคเดี๋ยวเราลบตัวอื่นก่อน่
จะทำให้สวนยางเราเป็นรันเวย์นะคะ พี่อุ๊บบอก ก็นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะทำการเคลียร์สถานที่ไว้รอพี่อุ๊บนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมนะคะ
เดี๋ยวพี่กำลังซื้อไอ้เนี่ยไอ้ใหม่ให้ซา
ปรากฏการณ์ใหม่แห่งบ้านกกอกนะคะ
จะลองดีกว่านี้นะกำลัง
เราจะทำสวนยางให้เป็น
จากในสวนยางเลยเหรอครับที่นี่เลยครับเนี่ยเป็นรันเวย์นี่เลยรันเวย์
รันเวย์กันนะคะ ยังไงก็
โอ้แปลกใหม่เลยแต่นี่แหละพี่จะให้
อย่าลืมติดตาม
ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าที่ไอ้อะไรกันน้ำที่มันทำสวนยางทางสวนอะไรมันจะ
ช่องกาแฟกกอกแล้วก็ คุณกี่กาแฟกกอกนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
อ๋อเหมือนครับคนมากรีดยางเหมือนที่ลุงพลใส่
ชอบรองเท้าที่กันน้ำอะไรเขาเรียกครับบูทไอ้หนัง
ะ